พระเอกแถวหน้าคนนี้ต่อสัญญาช่องเจ็ดแล้ว ช่องนี้ใครจะเข้าจะออกก็เป็นที่สนใจ ล่าสุดทางต้นสังกัดอย่างช่องเจ็ดก็ได้แจ้งข่าวดีกับแฟนๆละครว่าพระเอกแถวหน้าของช่องคนนี้ต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อย ไปอ่านข่าวกัน แน่นกว่าก้ามก็คือสัญญาระหว่างเรา คุณหลวงไม้จะหลดปากกาต่อสัญญาแล้ว แฟนๆรอติดตามละครในรอยทรายและโปรเจกต์พิเศษของคุณหลวงได้เลย และห้ามพลาดเลยกับเพตานฤมิตทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์นะคะทุกคน โปรเจกต์พิเศษที่ช่องว่ามาเนี่ยจะใช่การที่ไมค์ภัทรเดชจะเป็นผู้จัดละครหรือเปล่า เพราะเคยเห็นเปรยๆไว้ว่าอยากเป็นผู้จัด เท่าที่เคยอ่านสัมภาษณ์แวบๆนะเห็นว่าไปเรียนเขียนบทละครด้วย ก็น่าจะใช่ ซึ่งคลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้แล้วกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย